วันนี้เราจะไปไป Khao Yai ไปเขาดาวที่ Khao Yai กันนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะ ถึงแล้วเพื่อนๆ ครัว Khao Yai คนเยอะมาก ถึงแล้วเพื่อนๆ หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Khao Yai เลยนะเพื่อนๆ ถึงแล้วลาฟอเล่ฟาร์ม ว้าว บรรยากาศดีจัง ร้านสวยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้กันนะ ชื่อว่า Hokkaido flower Park Khao Yai นะ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน ถึงแล้วทางเข้าวัด พระพุทธบาทสระบุรีนะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ วันนี้พาแม่มาด้วยจ้า
วันนี้เราวันนี้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
มีแขกรับเชิญแฟนคลับเบอร์เบอร์แรกๆ
เบอร์สอง
เบอร์แรกๆของช่อง อันนี้แม่มงคลนะจ๊ะ วันนี้เราจะไป ไป Khao Yai ไปเขาดาวที่ Khao Yai กันนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะ เป็นการไป Khao Yai ครั้งแรกด้วย ไม่เคยไป ที่พักดีไหมมงคลวันนี้
อย่าเรียกว่าที่พักดีไหม เรียกว่าวันนี้มีที่พักได้ก็โอเคแล้วอ่ะ เพราะว่าวันนี้คนกรุงเทพน่าจะมาเขาน์ดาวน์ที่
โอเค
Khao Yai กันเยอะมาก
ที่พักเต็มหมด
เต็มมาก
ทุกที่นะเพื่อนๆ ไปวันนี้ยังนอนเตียงเสริมนะเพื่อน <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันตั้งแต่กี่โมงนะวันนี้ แปดโมงครึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> เพิ่งอยู่สระบุรีเพื่อนๆ รถติดมากวันนี้ จะถึงกี่โมง
น่าจะประมาณสักบ่ายไม่เกินบ่ายสองนี่แหละเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
โอเค น่าจะสักอีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงแล้วเพื่อนๆ โอเค ไปเดินทางกันต่อนะจ๊ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวที่ที่ร้านอะไรนะ ครัว Khao Yai
เสียงดูเอื่อยนะ เสียงเสียงเพื่อนเพื่อน
หมดแรงแล้ว หิวข้าวแล้วเพื่อนๆ บ่ายสองโมงนะเพื่อนๆ หิวข้าว ครัว Khao Yai นะ มงคลเขาบอกว่าอร่อย เมนูแนะนำมีอะไร
เมนูแนะนำหรอ ก็เป็นอ่าอะไรวะ
เราไปดูที่ร้านดีกว่า ถึงแล้วเพื่อนๆครัว Khao Yai
ใครไม่ใหญ่ Khao Yai
ใครไม่ใหญ่ครัว Khao Yai ถึงแล้วเพื่อนๆครัว Khao Yai คนเยอะมาก แฮมซี่โครงอ่อน signature นะเพื่อนๆแฮมซี่โครงอ่อน คือเอาซี่โครงมาทำแฮมใช่ไหม
เหมือนแหนมอ่ะ
แหนม
อืม
ทำไมเขาไม่เรียกแหนมอะ แฮม แฮมซี่โครง จิ้มยังไงลองดูกัน อร่อยเพื่อนๆมันเป็นเมนูที่กินกับข้าวได้ใช่ไหม แฮมซี่โครงอ่อนเพื่อนๆชิ้นใหญ่ๆนะ กินกับ อะไรมัสตาร์ด แกงปลาอกไก่ ฉันว่าหมูนะ
เออ
หมูเหรอ
อืม
เหมือนไม่ได้ผสมเหรอ
หมูเลยอ่ะไม่ให้ไก่อ่ะ
หมู เออ
ให้เรากินเราก็ว่าหมู แต่คนสั่งก็ยืนยันว่าสั่งไก่นะเราก็เออไก่ก็ไก่ ไข่เจียวปลาเค็มนะ
ที่เนี่ยรสชาติของโทรศัพท์คือพวกเอเห็ดหอมผัด
ก็ชูชีปลากระพง อิ่มแล้วเพื่อนๆ รอเช็คบิลนะ
เนี่ยจะถ่ายมาแบบนี้ดิ
นี่นะเพื่อนๆ เมนู signature ของที่ร้าน นี่เจ้ามือวันนี้ อ๋อ นี่แม่เลี้ยง เท่าไหร่แม่มือนี้
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบดูเด้ไม่ผัก
เท่าไหร่นะ ก็มีหนึ่งสองสามสี่อย่าง อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ ราคากลางๆ โอเค เพื่อนๆอิ่มแล้ว กำลัง เดินทางไป ที่พักนะ ถึงแล้วเพื่อนๆหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Khao Yai เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกัน องค์ใหญ่จริงๆเพื่อนๆ ใหญ่มาก ถึงแล้วเพื่อนๆ ห่างจาก Khao Yai มาหน่อยนึงนะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ <laughs> ย้ายร้านแล้วจ้ะ วันนี้มีสปอนเซอร์ Double Black นะเพื่อนๆ จะใครไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าได้กินฟรีนะ พอดีผิดแผนมา Khao Yai แต่ไม่ใช่ Khao Yai นะ เป็นหนองสาหร่ายจ้ะ ไม่ใช่ Khao Yai แท้ๆ Khao Yai ปลอม จากร้านร้านแบบ หรูๆนะเพื่อนๆ กลายเป็นร้านบ้านคนเลี้ยงวัวจ้ะ ก็โอเค มีดนตรีสดโฟกซองนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง เพื่อนๆ กลับมากิน เหล้าหน้าบ้านแล้วนะ เนื่องจากเมื่อกี้ไปกินร้าน อะไรนะ คาวบอย คนเลี้ยงวัวมา แถวปากช่องนะเพื่อนๆ แล้วก็รอนักร้องตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง นักร้องก็ยังไม่มานะเพื่อนๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ต้อง
กลับบ้านดีกว่า <laughs>
กลับบ้านดีกว่าเริ่มหนาวแล้วนะ มากินหน้าบ้าน
แม่ก็หนาวแม่ก็หนาวแล้วด้วย
อืม คุณแม่ก็หนาวแล้ว อากาศ ยี่สิบสอง องศาแล้วเพื่อน
แต่เย็นนะ เย็นมากเลย
ๆ เย็น ตอนนี้ใส่
เย็นจริงนะ ไม่ได้ว่าเย็นปลอมๆ
วันนี้ไม่บอกนะว่าพักที่ไหน นะ แต่ว่าบอกราคาแล้วกัน คืนละ สองพัน นะเพื่อนๆ เสริมเตียงอีก ห้าร้อย สองพันห้าร้อย ห้องก็
ประมาณนึง
อืม
เอาเป็นว่าเราอาจจะผิดพลาดเพราะว่าเราจองช่วงใกล้เทศกาลเนาะแล้วเราก็ไม่ได้หาอะไรไว้ก่อนมันก็เลยแบบนี้แหละ
ขอบคุณแฟนคลับ นะ ยอด subscribe เรา พันสามร้อยสี่สิบสอง คน <laughs> จำได้แม่นเลยตอนนี้ ไม่รู้ยอดจะเพิ่มหรือเปล่า หรือจะลดนะ แต่ตอนนี้ หนึ่งสามสี่สอง และจำได้ เพื่อนเที่ยงคืนแล้วนะจ๊ะ ก็ Happy New Year จ้า เย
Happy New Year ค่ะ
้ แม่นอนไปแล้ว Happy New Year ไปแล้ว นอนไปแล้ว ก็ ขอให้อะไรนะ ปีนี้เป็น ปีที่ดีของเพื่อนๆแล้วกันนะ เป็นปีที่ดีของเราด้วย
ปีนี้ ของเราด้วย
<laughs> ขอด้วยนะ
ค่ะ
ขอ ขอ ขอ
อยู่ด้วยกันไปนานๆคนติดตามเยอะ
อืม เมาอย่างมงคล
ๆนิดนึง
นิดนึง คอแข็งไง คอแข็ง โอเค ก็เดี๋ยวเรา จะไปนอนแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ไหว้พระ พาไปไหว้พระเนาะ
ไว้
ไปคาเฟ่เก๋ๆแถวนี้นะ
Happy New Year จ้า
ปี New Year
Happy New Year นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ เฮงๆรวยๆ
เพื่อนเราเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะไป กินกาแฟกันที่ลาฟาเล่ฟาร์มนะ ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ถึงแล้วลาฟาเล่ฟาร์ม ไป บรรยากาศดีจัง ร้านสวยนะเพื่อนๆ ไปไหนต่อคุณมงคลนะ <laughs> กลับบ้าน เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระก่อนใช่ไหม อากาศตอนนี้ก็ เย็นดีนะ กี่องศาไม่รู้ น่าจะยี่สิบ
น่าจะยี่สิบต้นๆเนาะ
ยี่สิบต้นๆ อากาศดีเพื่อน สิบโมงยังหนาวอยู่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะจ๊ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้กันนะ ชื่อว่า Hokkaido flower Park Khao Yai นะ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน สวยอยู่นะเพื่อนๆ อันนี้สีแดง เออ ถ่ายแบบ ตัดกับเสื้อเลยนะ สีขาวก็สวยอยู่ เด่น ก็โอเคนะ ค่าเข้า ห้าสิบบาท เพื่อน อีก จุดแลนด์มาร์คของ Khao Yai นะ ตรงนี้ คนเยอะมาก ที่จอดรถเต็มนะ เพื่อนๆ <laughs> สลืมสลือเพิ่งตื่นจ้า ยอมรับสารภาพ เดี๋ยวเราจะถึงวัด พระพุทธบาทสระบุรีแล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระขอพรปีใหม่กันนะจ๊ะ ก็ที่นี่เขาบอกว่า ซี เอ็ม ซี แม่นมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะ แล้วก็ไป ไปขอพร โอเค จะถึงแล้วอีก แปด กิโลนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จเราก็จะไปหา ข้าวกินกันนะเพื่อนๆ โอเคไป ถึงแล้วทางเข้าวัด พระพุทธบาทสระบุรีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบ รอยพระพุทธบาทกันนะ เพื่อนๆ เราไหว้พระพุทธบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ภายในก็สวย สวยมาก แล้วก็คนเยอะนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะข้ามฝั่ง ไป ซื้อของฝากนะเพื่อนๆ อยู่ฝั่งตรงข้ามรอยพระพุทธบาทนี่ เพื่อนๆ เป็นไงบ้างวันนี้ ได้ทำอะไรบ้างจ๊ะ มงคล
ได้แวะสวนดอกไม้ ไหว้พระต้อนรับปีใหม่เนาะ
ใช่ ก็ทริป Khao Yai วันนี้นะ ก็ได้ไป รับลมหนาว
อากาศดีจริงๆ Khao Yai
อากาศดีนะเพื่อนๆ Khao Yai Khao Yai ไปตอนปลาย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่โซน Khao Yai ที่ ที่เขาไปกันนะ อันนี้อยู่แถวหนองสาหร่ายนะเพื่อนๆ ห่างออกมานิดนึง ก็ไม่ไกลมาก อากาศดีนะ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ แล้ววันนี้ก็ได้ไป เออ ไปคาเฟ่ อะไรนะ ลาเฟล่า หรือ อะไรนะ เออ
แล้วเราก็ไปคาเฟ่
ไปไปคาเฟ่นะ ไปให้อาหารปลาคาร์ฟ ไปสวนดอกไม้ เขา เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ Hokkaido Khao Yai นะจ๊ะ
คาเฟ่ แต่ก็สวยนะถือว่าโอเคเลยอ่ะ
อืม ถือว่าโอเค สวยอยู่ คนเยอะ
ใช่
ค่าเข้า ห้าสิบบาท นะ เพื่อนๆ แต่แล้วเราก็ไปพระพุทธบาทสระบุรีกัน ได้ไป
ไหว้พระต้อนรับปีใหม่
ได้ไปไหว้ เอ่อ พระพุทธบาท นะ แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีด้วย แล้วก็ไปไหว้
เทพชัยชงสวย
ชัยชิง ชัยชิงเยียะ อืม ไป ไปขอพร ก็โอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อนๆ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วย
กิ้ง
กระดิ่งกิ้งๆนะ อย่าลืมติดตามช่อง Time to travel by ลุงขี้เมานะเพื่อน
ใครไม่เมา
ๆ ลุงเมา <laughs> เมาอ้อแออ้อแอเลยงอแง ง่วงนอนไปหมดนะเพื่อนๆ โอเค ก็ บ๊ายบาย
อร่อยจัง